ครับผมสำหรับใครที่ชอบทำน้ำแข็งกินเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งแนะนำคือนี่ จะเป็น เป็นที่แช่น้ำแข็งนะครับ เป็นแบบขวดเลย คือมันจะเวลาที่เราเทน้ำใส่นะครับ เราใส่น้ำตามขีดที่เขาบอกไว้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาขวดนี้เข้าไปแช่ ไม่ต้องเกรงกลัวเวลาหกเลย อันนี้ผมแช่ไว้แล้วนะ เราจะเอาน้ำแข็งออกนะครับ ผมก็เปิดน้ำใส่ นะน้ำแข็งหลุดแล้ว เราก็จะเทน้ำแข็งออกได้ง่ายๆ นะครับ ก็ได้น้ำแข็งมากินแบบ ไม่ง้อซื้อน้ำแข็งเลยทีเดียว นะครับ เวลาใส่น้ำนี่ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมฮะ ใกล้ขีดแล้ว อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะเท่ากับขีดที่เขากำหนดไว้เลย ประมาณนี้ ครับผมเวลาเอาไปแช่ ก็
เขย่านิดหน่อย
เพื่อให้น้ำมัน ได้ระดับเสมอกันนะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อย